สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เมนูวันนี้นะคะ ลูกสาวบอกว่าไปทานข้าวที่บ้านเพื่อน อร่อยมากให้แม่ลองทำดูนะคะ นั่นก็คือฟักทองผัดใบโหระพานั่นเองค่ะ ป้าเองเนี่ยเคยทานผัดใส่ไข่อย่างเดียวเนาะ พอใส่ใบโหระพาเข้าไปด้วยมันอร่อยมากๆจริงๆด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ นี่ค่ะ ฟักทองป้าซื้อ 500 กรัมจากรถพุ่มพวงแล้วก็ใบโหระพาค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวป้าขอเวลาเตรียมของสักครู่ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อย ฟักทองโหระพาไข่ไก่กระเทียมสับน้ำมันสำหรับผัดกุ้งแห้งปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำปลาน้ำตาล เราไปลงมือผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดให้หอมเลย ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ สำหรับกุ้งแห้งนะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ป้าชอบ เพราะว่ามันมีความหอมค่ะ เราทอดให้กุ้งแห้งกรอบๆหอมๆค่ะ อร่อย ผัดไปสักครู่ให้กุ้งแห้งของเราเนี่ยพอเกรียมๆนิดนึง กระเทียมก็เหลืองๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองค่ะ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะ ถ้าใครชอบฟักทองแบบเละๆก็ผัดไปให้เละๆ ป้าจะชอบเละเนาะ เพราะคุณแม่ชอบทานเละๆ ใครชอบเป็นชิ้นก็ได้ ก็ให้พอสุกก็พอนะ เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ ให้พอดีกับฟักทองค่ะ หรือจะท่วมก็ได้แล้วแต่เลยนะ แล้วก็เปิดไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ พักไว้ให้ฟักทองของเราสุกเลยนะ อันนี้น้ำน้อยไปนิดนึง ป้าก็จะเติมนิดนึงนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็รอให้สุกค่ะ นี่ก็สุกแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็สุกแล้วนะคะ นิ่มๆแล้วค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา ป้าใช้น้ำปลาประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนิดๆค่ะ เรื่องของรสชาติปรับได้ตามชอบนะ น้ำมันหอย 2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปรับรสชาติกันได้ตามชอบเลย รสชาติถูกใจแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เนี่ยป้าจะตอกใส่ถ้วยก่อนนะคะ เพราะว่าเคยตอกแล้วลงไปเนี่ยเจอไข่เน่าก็เสียทั้งกระทะเลยนะคะ ใส่ไป3ฟองค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนไข่ของเราสุก ฟักทองของป้าก็จะเละๆประมาณนี้นะคะ คุณแม่จะชอบเละๆ ป้าจะไม่ชอบเป็นชิ้นค่ะ ที่บ้านจะทานกันเละๆ คนที่ทานไม่เป็นก็คือพ่อบ้านจะทานไม่เป็น <laughs> ลูกก็จะชอบ แม่ก็จะชอบ ยายก็จะชอบ <laughs> ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ปาใส่ทั้งกำเลยค่ะ 10 บาท หอมดีค่ะ ใส่เยอะๆ อันนี้เป็นการทำทานครั้งแรก แล้วก็ติดใจเลยค่ะ อร่อย มันจะมีความหอมของโหระพาเนาะ ปกติจะไม่เคยใส่หรอกค่ะ พอใส่เข้าไปแล้วมันจะมีความหอมอร่อย เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้ก็จัดเป็น2จานนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่จานหนึ่งนะคะ แล้วก็ของป้าจานหนึ่ง คุณแม่เนี่ยทาน2วันเลยค่ะ 2มื้อ <laughs> ลองทำรับทานกันดูค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ ขอบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ